สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันในการปรับพื้นฐานวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกแล้วก็ อี พี ที่สองเนาะเราก็พูดถึงเรื่องเสียงในภาษาไทยทั้งสามเสียงไปแล้วนะคะ วันนี้ อี พี ที่สามของเรานะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องมาตราตัวสะกดกันนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยว่ามาตราตัวสะกดนั้นมีกี่มาตราแล้วคืออะไรบ้างนะคะ สำหรับมาตราตัวสะกดนะคะ ก็คือพยัญชนะที่อยู่ข้างหลังคำหรือว่าพยางค์นะคะ จะเป็นอย่างไรสมมุติคำว่าสะกดนะคะอากดกดอย่างเงี้ยนะคะคำตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังก็คือดอเด็กอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถ้าเป็นกอไก่เราจะเรียกว่าพยัญชนะต้น แต่พอมาเป็นดอเด็กเราเรียกว่าพยัญชนะท้ายหรือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะสำหรับมาตราตัวสะกดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือมาตราตัวสะกดที่ใช้ตัวสะกดตรงตามแม่ก็คือจะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวในมาตรานั้นนะคะ แล้วก็ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามแม่ก็คือหมายความว่าในมาตรานั้นเนี่ยมีตัวสะกดมากกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะคะ ก่อนจะไปทำความรู้จักกับมาตราตัวสะกดหรือว่าพยางค์หรือคำที่มีตัวสะกด มาทำความรู้จักกับพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ เขาก็จะเรียกว่ามาตรากอกาหรือว่าแม่กอกาที่เรารู้กันนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นพยัญชนะต้นผสมกับสระไปเลยนะคะ ไม่มีตัวสะกดนั่นเอง เช่นคำว่ากานะคะคำว่าดำคำว่าสีคำว่าเตะคำว่าเลอะคำว่าพะโลแบบนี้นะคะ แม่กอกาไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นแค่สระอา แต่หมายถึงทุกๆคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ส่วนมาตราตัวสะกดเนี่ยก็จะมีทั้งหมดแปดแม่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีชื่อตามที่เราเคยรู้จักเลยนะคะ ก็จะมีกก แม่กก แม่กง แม่กด แม่กล แม่กลม แม่กบ แม่กลม แม่เกย แล้วก็แม่เกิลนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเข้าเรื่องมาตราตัวสะกดกัน ซึ่งเรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตรงตามแม่ ก็คือในมาตรานั้นเนี่ยจะมีตัวสะกดเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่แม่ด้วยกันนะคะ มีมาตราที่หนึ่งก็คือมาตราแม่ กงนั่นเองนะคะ แม่กงเนาะเขาก็จะมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ตรงตามแม่เนาะ เช่นคำว่าเครื่อง เครื่องนะคะคำว่าปิ้งคำว่าล้างคำว่ามุ้ง แล้วก็คำว่าฟังเป็นต้นนะคะ ต่อมามาตราที่สองนะคะ ที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวก็คือแม่กลม แม่กลมเนาะ ก็จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าล้มนะคะ ล้มสะกดด้วยมอม้า ยิ้มสะกดด้วยมอม้า แก้มสะกดด้วยมอม้า โซมมอม้า แล้วก็ม้าม ม้ามก็คืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายนะคะ ม้ามก็เป็นมอม้า สะกดด้วยมอม้าเป็นแม่กลมนะคะ ทีนี้ต่อลงมาค่ะอีกสองมาตรานะคะที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวหรือว่ามีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะก็จะเป็นแม่เกยแม่เกยเนาะก็จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าเนยนะคะนอเอยอเนยย้ายโปรยปุยฝ้ายนะคะทั้งปุยทั้งฝ้ายเลยนะคะสะกดด้วยยอยักษ์ทั้งสองคำเลยนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะมาตราสุดท้ายที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวก็คือมาตราแม่เกิล แม่เกิลนะคะออกเสียงเหมือนเกอแต่มีวอแหวนด้วยเพราะวอแหวนสะกดนะคะก็จะเป็นแม่เกิลนะคะมีวอแหวนตัวสะกดเช่นคำว่าแก้วร้าวนิ้วดาวแล้วก็เปลวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามแม่นะคะหมายความว่าในมาตรานั้นเนี่ยเขาจะมีตัวสะกดหลายตัวเลยนะคะได้แก่หนึ่งนะคะมาตราแม่กกแม่กกนะคะเขาก็จะมีสี่ตัวด้วยกันนะคะเช่นอ่าได้แก่กอไก่นะคะสะกดด้วยกอไก่สะกดด้วยขอไข่สะกดด้วยคอควายแล้วก็สะกดด้วยคอระฆังนะคะแม่กกจะมีสี่ตัวนี้เป็นตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าหยิกใช่ไหมคะหยิกเนาะเลขคำว่านาคสะกดด้วยคอควายแล้วก็คำว่าเมฆนะคะอันนี้คือตัวอย่างคำแม่กก ต่อมามาตราที่สองก็คือแม่กบนะคะแม่กบก็จะมีห้าตัวด้วยกันคือบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันและพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะคำใดก็ตามนะคะที่สะกดด้วยห้าตัวนี้อยู่ในแม่กบค่ะเช่นคำว่าเก็บ คำว่าบาป คำว่าอบพยพใช่ไหมคะอบก็พอพานยบก็พอพานคำว่ากราฟกราฟสะกดด้วยฟอฟันแล้วก็คำว่าโลภนะคะคำว่าโลภเป็นต้น ต่อมาค่ะมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามแม่หรือว่ามีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวนะคะอันที่สามก็คือมาตราแม่กลนะคะแม่กลเขาจะมีทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะคะมีทั้งหมดหกตัวมีตัวอะไรบ้างก็จะมีนอหนูนอเนนยอหญิงรอเรือลอลิงและลอจุลาเป็นตัวสะกดนะคะหกตัวนี้ถ้าอยู่ข้างหลังคำไหนแปลว่าคำนั้นเป็นแม่กลนะคะเช่นคำว่ากินกินสะกดด้วยนอหนูเนาะสัญญาณสันสะกดด้วยยอหญิงนะคะแล้วก็ยานมาสะกดด้วยนอเนนนะคะโวหารคำว่าหารสะกดด้วยรอเรือนะคะศีลสะกดด้วยลอลิงใช่ไหมคะแล้วก็วานสะกดด้วยลอจุลาคำนี้ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะตัวนี้ลอจุลาไม่ใช่จอจุลานะคะต่อมาค่ะก็เช่นคำว่าตื่นนอนตื่นก็นอหนูนอนก็นอหนูชุลมุนนะคะสะกดด้วยลอลิงแล้วก็นอหนูแล้วก็คำสุดท้ายคือเกสรนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างคำในมาตราแม่ก้นนั่นเองต่อมานะคะมาตราสุดท้ายที่มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวนะคะนั่นก็คือมาตราแม่ กดนั่นเองนะคะ เขาจะมีตัวสะกดทั้งหมด สิบหก ตัวนะคะ ก็คือมากที่สุดในมาตราตัวสะกดเลยนะคะ มีตัวอะไรบ้าง ก็จะมีดอเด็กนะคะ ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ทอฐาน ทอนำมโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง ซอสลา ซอฤษี แล้วก็สอเสือเป็นตัวสะกดทั้ง สิบหก ตัวนี้นะคะ ถ้าคำไหนที่ลงท้ายด้วย สิบหก ตัวนี้จัดว่าเป็นมาตราแม่กดนะคะ เช่นคำว่าปรากฏนะคะ กดสะกดด้วยตอประตักเนาะ ก็เป็นแม่กดนะคะ คำว่ากฎไม่ว่าจะเป็นกฎกติกากฎหมายนะคะ กฎใดๆก็ตามนะ จะใช้เป็นดอชดาเท่านั้นนะคะ มีเพียงปรากฏคำเดียวนะคะ ที่ใช้คำว่ากฎด้วยตอประตักนะคะ นอกนั้นใช้ดอชดาหมดเลย ต่อมาคำว่ายืดนะคะ ยืด ยืดเนาะ แล้วก็เก่งกาจใช่ไหมคะ บัณฑิต ดาบทนะคะ ดาบท แล้วก็ชาติ ชาติก็ใช่นะ อวกาศนะคะ โทษ อิฐ แล้วก็มัธยัสถ์แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาลองทบทวนกันดูนะคะว่าที่เรียนมาพอจะเข้าใจบ้างหรือยังนะคะคำแรกก็คือคำว่ายีราฟนะคะยีราฟสองคำนี้นะคะถ้าสมมุติแยกออกมายีเป็นแม่อะไรคะแม่กอกาใช่ไหมคะเพราะว่ายีไม่มีตัวสะกดเนาะแล้วก็ราฟสะกดด้วยฟอฟันใช่ไหมคะฟอฟันคือแม่ กบนั่นเองต่อมานะคะคำว่าพัดลมแยกเป็นสองคำนะคะสมมติแยกเป็นสองคำพัดสะกดด้วยดอเด็กใช่ไหมคะดอเด็กชัดเจนอยู่แล้วเป็นแม่ กดนะคะแล้วก็ลม ลมสะกดด้วยมอม้าลอโอมอลมเป็นแม่ กลมนะคะคำต่อมาค่ะนั่นก็คือคำว่ารูปภาพ รูปภาพคำแรกคำว่ารูปใช่ไหมคะรูปสะกดด้วยปอปลาปอปลาอยู่ในแม่ กบนะคะคำว่าภาพล่ะสะกดด้วยพอผ่านพออาพอภาพ พอพานก็อยู่ในแม่กบเช่นเดียวกันนะคะและคำสุดท้ายนะคะกอบัวกอแน่นอนกออกไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะกออกไม่มีตัวสะกดแปลว่าเป็นแม่กอกาแต่คำว่าบัวล่ะคำว่าบัวมองเห็นวอแหวนทุกคนอาจจะบอกว่าเป็นแม่เกิลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะวอแหวนเป็นสระอัวใช่ไหมคะแปลว่าเขาสะกดว่าบออัวบัวมีตัวสะกดไหมไม่มีนะคะดังนั้นคำว่าบัวเป็นแม่ กอ กานะคะไม่มีตัวสะกดเป็นกอกานะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องมาตราตัวสะกดในวันนี้นะคะ อี พี ที่สามของเราเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่สี่นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ไว้เลยนะคะแล้วเราจะมาปรับพื้นฐานวิชาภาษาไทยไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย